สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายพาจะพามาทำเอมา เตรียม เตรียมต้นมะม่วงในการที่เราจะทำนอกฤดู ดู ตอนนี้ยายพาทำเดือน จะสางกิ่ง ปลาย ปลายเดือนของ เดือนเมษาตอนนี้เดือนเมษา วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเมษาเนาะ ยายพาก็ได้เตรียม ทำ มะม่วงนอกฤดู แต่ยายพาที่ทำแต่น้ำดอกไม้เลยจ้ะ ก่อนจะไปฟังว่ายายพาที่ทำอย่างเตรียมยังไงก่อนยายพาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพาเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ก็มาเราก็มาคุยกันเรื่องที่ตีเตรียมพร้อมในการทำ มะม่วงนอกฤดู เตรียมต้นเตรียมต้นมะม่วง คือคือการเตรียมต้นนี่ก็เตรียมเตรียมว่า หนึ่งคือ เราต้องมีระบบน้ำ สำหรับคนที่จะทำนะ สำหรับคนที่จะทำหรือยังไงอะ สำหรับคนที่จะทำที่เป็น มือใหม่เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอ่ะ ก็คือให้บอกแต่ถ้าถามว่าคนในสวนส่วนใหญ่เขาก็รู้กันหมดเลยแหละว่าทำกันแบบไหนแต่ ที่ยายพูดที่ยายพามาพูดวันนี้คือ สำหรับคนที่ เขาไม่เคยทำเขาอยากทำแต่เขา เขาเขา เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเตรียมเตรียมแบบไหนเนาะ ยายพากับหนึ่งก็คือการวางท่อน้ำ เพราะว่าช้างตอนนี้ฝนมันก็ลงก็จริงอยู่เดือนเมษาแต่ ถ้าวันไหนฝนไม่ลงเราก็ได้เปิดน้ำ เปิดน้ำรดเขาให้มัน คือมันไม่ให้ให้ให้ความชุ่มชื้นให้ให้เขาอะเพราะว่าดินเราตอนนี้มันยังไม่อิ่มน้ำ น้ำยังไม่อิ่ม ดินยังไม่อิ่มน้ำ เราก็ต้องเตรียมไว้ พอ พอเราได้น้ำเลยใช่ไหมพอเราจีจีตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราก็ได้ใส่ปุ๋ย ยายพาตอนนี้ยายพาก็ใส่สูตรเสมอด้วยจ้ะสูตร สิบห้าสิบห้าสิบห้า ยายพาใส่สูตรเสมอตอนนี้ แต่ยี่ห้อไหนก็คือ ใครคือก็ใครก็เลือกเลือกใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วแต่คือตามกำลังของเรา ยายพาก็ไม่ได้ทำความสะอาดรอบรอบต้นดอกเพราะยายพาใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะยายพาก็จะสาง สางกิ่งทับแต่งกิ่งเก่งแต่งกิ่งทับมันเลย คือก่อนที่เราจะ แต่งกิ่งเนี่ย เราต้องใส่ปุ๋ยก่อนถ้าเราใส่ปุ๋ยที่หลังแต่งกิ่ง ปุ๋ยมันก็จะอยู่บนใบไม้ บางคนเขาก็ว่าใส่นั่นแต่ว่ายายพาน่ะว่า ใส่ใส่ใส่โกนน่ะดีที่สุดคือปุ๋ยมันก็จะได้ถึงพื้นถึงดินถึง เราฝนตกมามันก็จะได้ละลายถ้าสมมติว่าเรา แต่งกิ่งก่อนใช่ไหมมันก็ค้างอยู่บนใบเนี่ยจักว่ามันไหลหรือไม่ไหลอะไรกลัวว่ามันจะ ระเหยไปทางไหนยายพาก็ เลยใส่ โกนแต่งกิ่ง ทำไมถึงยายพายังไม่กำจัดวัชพืชก็คือ ตอนนี้ถ้าเราเรากำจัดตอนนี้มันก็ไอ้นี่เนาะพอเราทำไปถามว่าถ้าทำแต่ตอนนี้ดีไหมมันก็ดีกำ กาไอ้ พวกยาวัชพืชพวกนี้หมู่ที่เราไม่ต้องการเนี่ย เรากำจัดได้ก็ดีแต่ยายพาน่ะ คือจากแกโยประหยัดต้นทุนยายพาก็เลยยังไม่ทำ ยายพาจะไปทำอีตอน ที่ยายพา ดึงดอก เพราะว่าทำไมต้องยายพาไปทำในตอนนั้นถ้ามะม่วงมันออกใบแล้วไหมล่ะ มันก็จะเป็นคุมมันแสงมันก็จีเข้าไม่ได้แล้วนี่ ลกคนต้นนี่มันก็ไม่ได้ลุก แล้วยายพาก็จะไปตัดเอาเครื่องตัดหญ้า ตัดข้างๆยายพาจะไปทำตอนนั้น ต้นหนึ่งยายพาใส่สามกิโลจ้ะ ใส่ปุ๋ยเตรียม ต้นสาง ยายพาใส่สามกิโล วานให้รอบๆต้นเลยจ้ะ รอบๆกว้างๆที่บริเวณว่าทรงพุ่มของมะม่วงเนี่ย ใส่ปุ๋ยรอบๆเลยวานกว้างๆให้เท่าก็ทรงพุ่ม ของมะม่วง เพราะว่ารากมะม่วงมันก็ตี หากินได้ไกลอยู่เนาะ เราก็ให้มัน ขยายให้มันได้รู้ ช่วยกัน หากินช่วยให้มันดูดอาหารให้มันได้กินเลี้ยงลำต้นได้เร็วๆเราก็ใส่หลบๆหลบๆเลย เดี๋ยวยายพาจะพาไปดูใน การยายพา แต่งกิ่ง นี่มะม่วงยายพานี่ลูกมากเลยนะ เพราะว่ามันต้นใหญ่เลยเนาะ ก็อีตอนที่ว่าต้นเล็กๆอ่ะคือก็คือทำไมถึงยังไม่สางแบบ ตัดยอดแต่แต่แต่ที่แรกคือ ต้องการขยายทรงพุ่มของมะม่วง ให้มันได้ใหญ่แต่ กิ่งกระโดนที่แบบแต่เราก็เปิดกลางไง เปิดกลางยอดมะม่วงให้แสงมันส่งตรงลงมาหาลำ ลำโคนลำลำต้นเนี่ยให้แสงอ่ะมันเข้า มะม่วงมันก็จะได้ปรุง ลมเข้าอากาศถ่ายเทได้สะดวก มะม่วงเวลาไอเนี่ย มันถ่ายเทสะดวกมันไม่อึดอัดมันไม่ นั่นเนาะมันก็จีออกลูกดีติดลูกดีอย่างเงี้ย แต่ติดลูกดีมันก็อยู่เกี่ยวกับปัจจัยหลายๆอย่างนี่แหละดูในการดูแลในการนี่มันก็เกี่ยวกัน มันไม่ได้เกี่ยวแต่เฉพาะว่าเราตัดแต่งกิ่งหรอกนะ มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่แบบให้ทำให้ลูกมันดก เดี๋ยวยายพาจะพาไปดู ในการตัดแต่งกิ่งของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศหกสี่เลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่วันนี้ยายพาก็ไม่ได้ แต่งหรอกนะวันนี้ยายพาให้ ผู้ช่วยอีกคนหนึ่งช่วยแต่งให้ดูยายพาก็ยืนพูด เราก็ตัดแต่งกิ่งข้างในมันออก ที่ ที่ปลายโชที่อะไรนะ ที่กิ่งมันเจอหันเข่าข้างในอ่ะ เราก็ตัดออก แต่ ตัดออกให้มันปุงๆ เราก็ตัดปลายมันให้มันเหลือแบบเหมือนกับเรา จากมันยาวสองสองข้อมือเราก็ตัด ข้อมือหนึ่งเนี่ย ตัดออกแต่ก็อย่าให้มันเยอะก็คือเหลือใบไว้ให้เขาหายใจเพราะว่าต้นไม้นี่มันก็หันใจด้วย ใบเนาะ กิ่งที่มันติดติดกันเราก็ คือมะม่วงมันก็จะเป็นมะม่วงที่เออเป็นในการแตกกิ่งของเขา เขาก็จะมี ชั้นหนึ่งเหมือนมันก็มันก็จะซับหว่างของเขามาโดยธรรมชาติของเขาเลยแหละแต่เราก็ เพียงว่าเราจะตัด กิ่งไหนไว้ มันก็จะมีซับ ซับหว่างของเขามา เราก็เลือกกิ่งที่เราไม่ต้องการกิ่งน้อยที่มันไม่แข็งแรงเราก็เลือกออก แค่นั้นเองในการ ทำกิ่งมะม่วง จะหนาจะบางนี่ก็คืออยู่กับคนชอบ แต่ที่สำคัญเลยคือแนะนำในการที่ว่าตัดกิ่งกระโดน กิ่งกระโดนคือตรงคือกิ่งที่ตรง ตรงขึ้นไปบนยอดตรงตรงใจกลางของมะม่วง มันจะมีอยู่สองกิ่งเห็นไหม สองกิ่งเนี่ย เราก็ตัดออกกิ่งหนึ่ง เลือกตัดออกพอ พอแสงพระอาทิตย์ ขึ้นจากตะวันออกเนาะมันก็จะได้ พาตรงมาแล้วถ้า พอตะวันตกก็คือ ให้มันได้รับแสงทั้งวันน่ะ เราก็จะตัดตัด กิ่งนี่ออก สองกิ่งเลย เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เอาใบเลี้ยง เอาใบไว้เลี้ยงทุก ทุกทุกทุกอะไรนะเขาเรียกทุกกิ่ง แต่อย่าไว้เยอะเอาไว้ให้เขาหายใจแบบง่ายๆไว้ให้เขาหายใจช่วยเขากระตุ้น ให้ได้มีแรง ที่จะมาสร้างใบใหม่ เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นจ้ะพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า